ถ้าเพาะในกระถางต้นมันจะยืดยืดหาแสง แต่ถ้าเป็นถาดแบบดำนะไม่เป็นไร ซูเปอร์ฮอต ต้นแข็งแรงดี เดี๋ยวกระบอกนี้ กระบอกนี้จะใส่หลุมละต้น ทดลองว่าสองกับหนึ่ง อันไหนมันโอเค เพราะว่ากว่าจะปลูกก็นู่นปีหน้าเดือนห้า งานทดลอง อยากรู้ ฐานนี้ก็มีห้าสิบกระบอก ห้าสิบกระบอก นับง่ายเหมือนกันถ้าห้าสิบยี่สิบอะไรเงี้ยนับง่าย จัดไว้ตรงกลางจะดีที่สุด รากก็ม้วนเข้า รากยาวเหมือนกันนะเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ย เราแยกอนุบาลช่วงนี้แหละกำลัง บางคนบอกว่ามันตายระวังด้วยระวังแดดกับความหนาม เอาไว้ที่ร่มถ้าแดดจัด รดน้ำให้ชุ่มเลยดินนะ ช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ขยันรดน้ำ แต่ก็ต้องดูดินด้วยนะ แล้วก็ดูอากาศด้วยที่ญี่ปุ่นนะมันหนาว อาจจะวันเว้นวันหรือต่างต่างแดนเนาะ ญี่ปุ่นมันหนาวก็อาจ ไม่ไม่ค่อยเน้นน้ำ ถ้าเน้นมากไม่ดี ต้นกล้าผักเหี่ยวตาย แทนที่มันโตนะแทนที่จะโตเนาะ ตายอีก นี่ก็เอาลงนี้ น่าจะโตอยู่ดอก เมล็ดพันธุ์มันแพงปีนี้ เอาเข้าก็ยากด้วย กำลังคิดหาวิธีอยู่เนี่ย ทั้งหมดชุดนี้จะทำไงเนาะ ตอนนี้มันคนขึ้นลงไม่ได้ติดปัญหาอย่างที่เรารู้กันแหละ โรคระบาด ติดเร็ว ต้นขนาดนี้ติดเร็ว หรือใครไม่ถนัดก็เอา ทั้งเบี้ย อ่า เขาเรียกอะไร ใบเลี้ยงทั้งใบจริงนะประมาณ สี่ถึงห้า ใบก็ได้ แต่อันนี้มันจะติดเร็ว ใช้เวลาแค่อาทิตย์กว่าๆ การดูแลก็ง่ายด้วย อย่างที่บอกนะ เวลาแยกออกแล้ว แยกอนุบาลนะ ต้องดูอากาศ ถ้าหนาวก็เข้ากินเฮาที่อุ่นๆ ถ้าอากาศร้อนก็เอาไว้ที่ร่มๆ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็อย่าให้รากมันลอย ถ้าลอยแล้วก็มันติดช้า กว่าจะติด ทำให้ต้นกล้าไม่สมบูรณ์ ตายได้ กบละ เอาน้ำรด น้ำเราไปชุ่มเลย ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ก็ทยอยให้ปุ๋ยน้ำก็ได้ ใครจะให้ปุ๋ยคอก มาโรยตรงนี้ก็ได้ ไปตรงดินปุ๋ยคอก เป็นปุ๋ยขี้วัวนะ บำรุงใบบำรุงต้น หรือไม่ก็ใครอยากจะให้ปุ๋ยเม็ดก็ได้ เอามาเหน็บเหน็บ เหน็บ มันจะเสมอกัน เหน็บเหน็บลงนี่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  จุดละเม็ดสองเม็ดสองเม็ดไป จะโตเร็วแล้วก็เสมอกันต้นกล้า เดี๋ยวสักพักกัน นะ พอน้ำมันไหลผ่าน โอเค ไปทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเขียนป้ายแปะแปะไว้ดีกว่า เพราะว่าเพาะหลายพัน เดี๋ยวจะหลง มันจะมีปัญหาตอนขายหรือไม่ก็ตอนเราไปปลูก มันจะไม่รู้ว่าต้นกล้าพันธุ์ไหนที่แท้จริง โอเค มันจะติด ตรงนี้